น้องครับ
ค่ะ
ว่างไหม
ว่าง
สนใจรีวิวคอนโดแลกเงิน 1,000 ไหม
ตอนนี้เหรอคะ
ตอนนี้ครับ
ได้
เอาไปก่อน1,000แล้วน้องกดติดตามพี่อยู่หรือเปล่า
ก
ไหนไม่กดจริงกดจริง
ดอยู่
เอาอีก500 อันนี้ค่ากดติดตามนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เราพักอยู่ที่ไหนนะ
อยู่พามอะไรใกล้ๆหมอ
ไปเลยไหม
ได้ส่วนกลางก็จะมีสระว่ายน้ำค่ะหนูอยู่มาประมาณครึ่งปีหนูใช้ไปหนึ่งครั้งถ้วนสระว่ายน้ำใช่ค่ะต้องใช้คีย์การ์ดทุกส่วนกลางเลย
อ๋อต้องใช้คีย์การ์ดเข้าเหรอ อันนี้ฟิตเนสครับ
เวลาไฟดับหนูจะมาอยู่ห้องนี้
เพราะ
จะมานั่งชาร์จแบตทำงานตรงนี้ก็จะเป็น feel แบบนั่งทำงานนะคะเป็น working space ประมาณทำห้องครัวได้ด้วย
นั่งได้ด้วยนอนได้ด้วย
อันนี้เป็นห้องดูหนังค่ะ
อู้
อุ้ยหนูก็เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันเพิ่งรู้ว่ามันเป็นอย่างนี้อุ้ยหนูว่านอนได้เลยนะเนี่ย
มันใหญ่เหมือนกันนะ
หนูมีเรื่องเล่าให้ฟังเรื่องเล่าตลกอยากฟังไหม
ฟัง
หนูเดินเล่นโทรศัพท์ใช่ไหม <laughs> แล้วไปเลย
<laughs> ยังไม่มีแฟนใช่ไหมครับ
ยังค่ะ
เนี่ยไม่มีใครดูแลเลยเห็นปะล่ะ วิวค่อนข้างสวยนะ
เข้ามาเลยก็ได้ค่ะ
โอเคครับ
พี่ไม่ต้องเก่งก็ได้โซฟาเป็นของโครงการค่ะเป็นอย่างนี้ทุกห้องเลยอันนี้ของโครงการค่ะอันนี้หนูทำเองหมดเลย
อ๋อ อันนี้น้องน้องหมดเลยใช่ไหม
รูปหนู
เราเป็นไอดอลปะ
ใช่ค่ะเคยเป็นแต่ว่าตอนนี้ออกจากวงแล้ว
แจ็คพอต
ทำไมอ่ะ
หยิบได้ตัวแรงไง <laughs> secret
เอ้ยไม่มีตัว secret อะไรหนูไม่จูบคน
ไม่ใช่หมายถึงหนูนั่นแหละ
อ๋อจริงๆอ่ะห้องมันใหญ่มากแล้วหนูอยู่คนเดียวหนูก็เลยซื้อมาให้มันดูมีอะไรตั้งเยอะๆเฉยๆประมาณนี้ไม่มีแฟนจีบได้ค่ะชอบหนุ่มตีต่อไปก็เป็นโต๊ะกินข้าวที่ไม่ค่อยใช้ค่ะอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนค่ะแล้วหนูชอบอะไรแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กมันก็ของมันอาจจะเยอะนิดนึง
อยู่คนเดียวไม่มีแฟนนะครับ แบบ ห้องนี้เท่าไหร่นะครับ
เช่าเดือนละ 7,000 ค่ะถูกมากโดยปกติโครงการนี้มันจะแบบ 8,000 9,000 10,000คือเฟอร์นิเจอร์มันเยอะมากโต๊ะตัวนี้ก็เลยไม่มีที่วางหนูก็เลยวางไว้เฉยๆเลย
7,000ให้เยอะเหมือนกันนะ
เครื่องใช้ไฟฟ้าคือมีครบหมดเลยยกเว้นเครื่องซักผ้า
แล้วเราซักผ้ายังไงครับ
แต่หนูไม่ค่อยซักผ้าค่ะหนูแบบใส่เสื้อผ้าซ้ำก็เลยไม่ค่อยได้ซัก
พี่ขอดูของในตู้เย็นได้ไหมครับ
ได้ค่ะแต่มันไม่ค่อยมีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยจริงๆด้วยนะฮะ
ต้นไม้อีกแล้ว
ชอบต้นไม้นะครับต้องเป็นหนุ่มตี๋สูง180ที่ปลูกต้นไม้ด้วยนะครับถ้าพี่จะขอดูระเบียงได้ไหม
ใช่ ได้ค่ะวิวห้องแฟนเก่าแล้ว
อ๋อนี่เป็นวิวตึกนะฮะทุกคน
ใช่เป็นวิวตึกเฮ้ยแต่แฟนเก่าหนูห้องนี้ห้องสีแดงแต่เขาเพิ่งย้ายออกไปอันนี้หนูซื้อเองค่ะแล้วก็มีตรงฝักบัวอีกอันนึง feel อาบน้ำในสวนอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็มีทิชชู่กล่อง skincare อะไรประมาณนี้ค่ะอันนี้เป็นแบบพวกของแฟนคลับให้ดูไว้เป็นกำลังใจอะไรอย่างงี้ค่าไฟหนูตกประมาณเดือนละ300
ไม่อยู่ห้องใช่ไหมเนี่ย
อยู่ค่ะแต่ว่าไม่เปิดแอร์ตอนนอน ใช่หนูขี้หนาวตอนนี้หนูก็หนาวค่าน้ำประมาณ70 บาทแต่หนูอาบน้ำนะ
อยู่มองเทพนี่หนึ่งในตัวเลือกนะฝากวับก่อนไป
JANELY JEEN เจลลี่จีน